พบกับเรา ทีมทนายความดรกิติศักดิ์ เนติบัณฑิตไทย ทนายความวิถีพุทธ
สวัสดีครับผมวันนี้นะครับ ผมทนายดงรัตน์ในทีมดรกิติศักดิ์ทนายความวิถีพุทธนะครับจะมาให้ความรู้นะครับผมเกี่ยวกับการหมั้นนะครับผมการหมั้นคือการที่เป็นสัญญานะครับผมว่าจะทำการสมรสในอนาคตนะครับผม ตามมาตรา หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบห้า ครับ การหมั้นจะทำได้เมื่อชายและหญิงมีอายุ สิบเจ็ด ปีบริบูรณ์นะครับการฝ่าฝืน อ่าขอไปครับการหมั้นที่ฝ่าฝืนตาม บัญญัติวรรคหนึ่งเป็นโมฆะครับ มาตราที่ หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบหก ครับ อ่าผู้เยาว์จะทำการหมั้นได้นะครับผมต้องได้รับความยินยอมจากบุคคลดังต่อไปนี้นะครับ บิดาและมารดาในกรณีที่มีทั้งบิดามารดานะครับบิดาหรือมารดานะครับกรณีที่บิที่มารดาหรือบิดานะครับผม ตายหรือถูกถอนอำนาจปกครองครับหรือ ไม่อยู่ใน สภาพหรืออยู่ในฐานะที่อาจให้ความยินยอมนะครับ หรือ พฤติการผู้เยาว์ไม่อาจขอความยินยอมจาก มารดาหรือบิดาได้ครับผม ผู้อนุสามนะครับผู้รับบุตรบุญธรรมในกรณีผู้เยาว์เป็น บุตรบุญธรรมนะครับอนุสี่นะครับผู้ปกครองในกรณีที่ ไม่มีบุคคลที่อาจให้ให้ความยินยอมได้ตามอนุหนึ่งสองหรือสามนะครับแล้วแต่กรณีบุคคลที่ถูกถอนอำนาจปกครอง การหมั้น ที่ผู้เยาว์โดยปราศจากความยินยอมดังกล่าวเป็นโมฆียะนะครับผม โมฆียะนี่คือถ้าให้สัตยาบันแล้วถือว่าสมบูรณ์นะครับผม คือหมายความว่าถ้าบิดาหรือมารดานะครับผมหรือผู้ปกครองนะครับผมสามารถให้ความยอมในภายหลังนะครับผมถือว่าสมบูรณ์นะครับผม แต่ถ้าการหมั้นนั่นก็คือการที่เป็นสัญญาว่าจะทำการสมรสอย่างแน่นอนครับผม เพราะอย่างนี้นะครับต้องได้รับความยินยอมจาก ดังที่กล่าวมานี้ครับงานผลเป็นโมฆียะนะครับผม ครับผมสุดท้ายนี้นะครับผม ผมทนายดวงรัตน์นะครับ ทนายความในทีมดรกิติศักดิ์ทนายความวิถีพุทธกล่าวกับท่านว่านะครับผม หากท่านไม่ได้รับความเป็นธรรมแล้วยากจน ทางสภาทนายความของเรายินดีช่วยเหลือท่านฟรีครับขอบคุณที่กดไลค์ขอบคุณที่กดแชร์ขอบคุณที่บอกต่อและสำคัญ ขอขอบคุณร่วมกันทำความดีเพื่อความดี ผมทนายดวงรัตน์ทนายความในทีมดรกิติศักดิ์ทนายความวิถีพุทธสวัสดีครับ